โอเคด้วยนะครับเจอกับผมนะครับ DTV นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างปืนใหญ่นะครับที่
เข้านะ พี่ปอยเข้านะ
เข้ามาเลย อันนี้ผมก็ทดสอบไปแล้วนะฮะก็ระเบิดนี้มันแรงเกินไปนะครับ มันไม่เห็นลูกระเบิดนะครับ ไม่สามารถบอกได้นะครับว่า
พี่ปอยเขาอยู่ไหน
มัน เป็นแบบไหนนะครับ ไม่รู้ สร้างฐานะไปก่อนเนี่ย หรือไม่ก็เปียกก็ตายลงไปในอวกาศทุบ ลงไปในดินอะลงไปเลย ลงไปสิ ทุบไปอย่างนั้นอะโอเคนะครับ ก็วางอย่างนี้นะ เห็นไหมดูนะ ก็เห็นคุณ นี่ผมก็คิดแล้ว ดูนะครับ เห็นไหมมันไปไกลนะครับ แต่ว่ามันเราไม่เห็นว่าระเบิดตรงไหนครับ มันไม่ชอบ จะมาทำใหม่อันนึงนะครับ ทำใหม่อันนี้เลยกัน อย่างแรกนะครับ ให้วางแบบนี้นี่ นะครับผม อย่างนี้อย่างนี้ ก็อย่างนี้รอ อันนั้นมันเป็นปลายเส้นทางน้ำนะครับ ออกทำไมอ่ะ
เอา
มันก็เป็นปลายเส้นทางน้ำอันนี้เราก็ยังไม่ใช้ปุ่ม ใช้น้ำมันก่อน น้ำเสร็จก็มาปุ่มเลย ปุ่มไหนวะ ไม่มีปุ่ม ปึ๊บ ปึ๊บฟ้าว อ๋อฮะมันเปลือกฟ้าวเอาประมาณนะครับ ไม่อยากให้มันแบบแรงเกินไปนะฮะ อันนู้นผมทำแบบน้ำถึงนี่เลยอะถึงเนี้ย เนี่ย มันแรงมาก เหมือนกันไปจนมองไม่เห็นอะ แล้วใครอยากจะเอาแบบแรงสะใจเลยก็ แต่ผมอันนี้ผมแบบ ปืนแบบอันเล็กนะครับ อันนี้แบบทำอันเล็ก เนี่ย ไปไม่ไกลหรอกเชื่อผม ประมาณ2 อันก็พอแล้วมั้ง เต็มเลย
ขาสั้น
เล่นอะไรไอ้หนู โรบิทเล่นอะไรโรบิทกิเตอร์เธอทำอะไรนะ่ะ มันระเบิดหมดแล้ว นี่ของผม
เขาจะสร้างเล่นๆ
เหรอเล่นๆโอเคแล้วก็จะมาทางนี้เพื่อความสวยงามเฟี้ยวฟ้าวก็โป่งหมาแล้วก็อย่างนี้ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้มันยังไม่โอ้ตรงนี้นี่เราสุด
โอเค
แล้วก็เอาอันนี้นะฮะมารอบเลย วางมารอบถึงตรงนี้พอ
สวัสดีกันด้วยนะครับ
แล้วก็เอาอันนี้ ขึ้นมา อันนี้ขึ้นมาอันนี้ขึ้นมานะครับ นี่ นี่ และก็ นี่เพื่อกันแล้วก็นี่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 กระจก สำคัญกระจกสำคัญที่สุด กระจกเอาไว้กันนะฮะ โอเค เราจะมาลองกันโอเคไป อ๋อทำไมไม่ติด อ๋อนี่ลืม โอเคไป โอ้ย นั่นเห็นไหมครับ นี่แบบอันเล็กๆนะครับนี่ซูเปอร์เล็ก มินิมันก็เหมือนกับโน้ตบุ๊กนะครับมินิคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่า มันจะเป็นแบบนี้แต่ความแรงมันก็ทำได้นะครับ เราจะมาทดสอบความแรงกันนะครับ
เป็นไงล่ะ
เราจะมาทดสอบความแรงกันนะฮะมาเปี้ยออกเอ๊ะน้องออกเอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ออก ออก ออกก่อนนี่ ออกสิ
ก่อน
ออกเร็วๆไม่ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวให้เขาออกก่อน เข้ามาใหม่ เขาเข้ามาใหม่ โอเคจะมาทดสอบกันเดินมาตรงนี้เดินมาตรงที่พี่อยู่ ตรงนี้เปียะเดินมาไม่ต้องเอามาวางเดี๋ยวไปก็ตาย
ไม่ตายหรอก
เอ้ยจะมาวางนี่ทำไมเรา เนี่ยไปหาเดินหาพี่เนี่ยพี่อยู่นั่นอะ เดินไป
โอ้
โอเคนะครับก็บนน่าเบื่อ โอเคให้น้องเดินมา เดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้นี่หลุมเนี้ยหลุมเนี้ย หลุมตรงเนี้ยหลุมตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เดินหลุมเดินมาเหอะหน้า
จะให้เขาทำอะไร
จะทดสอบระเบิดดูว่าแรงเปล่า ตอนนี้เลือดน้องผมก็เต็มอยู่นะครับ ยืนลงอยู่มองด้วยหันมามอง นี่คือการทำโทษของนักโทษนะครับ นี่ก็คือการประหารชีวิต เพื่อ เด็กดื้อเหลือเกิน อุ้ย เอ้า เฮ้ย
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
กับพี่คอย
อ๋อลืมใส่ระเบิดหัว เกือบซวยเนี่ย
ถึงด้านหน้า
เอาใหม่ยืนอยู่เฉยนั่นแหละ
พี่ปอยปรับตอนเย็นปรับตอนเช้าหน่อยได้ปะ
โอ้โห มันเริ่มรู้สึกว่ามันจะเริ่ม พังไปทีอ๋อ รู้สึกว่ามันจะเริ่มพังไปทีละส่วนแล้วนะครับ เฮ้ย อันนี้มันเสียได้ไง เสียไม่ได้ เอาใหม่ เฮ้ย ตอนนั้นยังอยู่ดีเลยนี่ เห็นไหม แม่งพังกลางอากาศนี่ฮะ
พ่อเดี๋ยวเขาช่วย
ใคร ต้องใครไม่ได้วงจรเลสโตนผมพังเนี่ยอยู่งั้นก็อยู่มีอยู่หลุมนั่นเดิม
พี่บอยปรับตอนเช้าหน่อยได้ป่ะ
ตอนเช้าได้
ปรับตอนเย็นทำไม
อ่ะ เอาใหม่มา อ๋อโดนสกิดแล้วสกิดแล้ว
พอ
โดนเรื่อยๆแป๊บนึง โดน
ที่ทำคนเมานะ
โอ้ยตายโหแรงมากเลยครับโอ้อย่างแรงอ่ะ โอ้โอ้ โหแรงมากจริงๆเลยนะครับ
พี่บอยเขาช่วยด้วยเขา ออกไม่
จะมาทดสอบกับผมอยู่
พี่บอยเขาออกไม่ได้ทำไงดี
โอ้ยไหนไหมตายเลยครับ เฟี้ยวฟ้าก็ปกหมาเลยนะครับ
ช่วยด้วยเขา
อันนี้ก็คือมินิคอมพิวเตอร์ความแรง
พี่บอยเขาออกไม่ได้
เงียบบนงั้นแหละอย่าบนความแรงอาจจะไม่เท่า
พี่บอยเขาออกไม่ได้
เครื่อง
เขาออก พี่บอย
ก็นะครับมินิคอมพิวเตอร์มันอาจจะ <laughs> มินิคอมปืนใหญ่นะครับก็ มันเล็กมากนะครับแต่ก็แรง แรงมากเลยนะครับ แต่ปืนนี้นี่ แรงมากครับแบบแรงมากมากไปไกลนู่นเลยนะครับระเบิดแล้วมันระเบิดก่อนเลย เป็นได้ครับก็อย่างวันนี้ก็ขอลาขอบคุณครับไอ้เพื่อนสุดจี๊ดแกต้องโดนแน่บ๊ายบาย
พี่บอย พี่บอย
อย่าลืมกดไลค์และก็ Facebook และก็ Twitter นะครับที่สำคัญคือ Subscribe ที่สุดแล้วสี่อย่างนี้ก็เฟี้ยวเหมาะกับให้คุณได้แล้วนะครับขอบคุณครับ